นี่เด็กทำให้ดู นี่ถุงซิ่งเด็กน้อยเราทำให้ดูแล้ว วืดเร็วเด็กเร็วมากเด็กจะสนุกผู้ใหญ่ท่านี้อาจจะไม่สนุกสำหรับผู้ใหญ่ แต่เด็กนี่ชอบเลย
มีเบรกเบรกเบรก
มีดิสเบรกด้วย
ดูที่มือเขามันจะมีเบรก
ดูมือเด็กเด็กจะเบรกที่มือเห็นไหมเบรกที่มือนี่
นี่มีเบรก
เด็กน้ำหนักตัวเขาน้อยเขาทำได้
มีเบรกมีเบรก
ไม่กลัวถ้าผู้ใหญ่ลำบากหน่อยท่านี้ นี่คือถุงซิ่ง ชื่อเด็กชายอะไรครับ ชื่อเด็กชายอะไร
ชื่อน้องเบสค่ะ
น้องเบส อายุกี่ขวบ
สี่
อ่ะ
อายุอยู่อนุบาลสองค่ะ
อนุบาล2น้องเบส4 ขวบ โอ้เก่งจัง น้องเบส บ้านอยู่แถวนี้มาขายของตรงนี้พอดีมากับแม่ เป็นวิทยากรจำเป็นให้พระอาจารย์เอาดิน้องเบสรับของจากคุณป้ามะนี่
มาลูกมา ขอบคุณครับโอ้ ดาราหน้ากล้อง
ดาราหน้ากล้องจำไว้นะโตขึ้นเป็นรูปภาพตัวเองไว้ในอินเทอร์เน็ตเลยนี่น้องเบส